สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่จะมาตอบคำถามหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาว่าทำยังไงเหรอถึงจะได้จับเงินกลางอากาศ จริงๆแล้วแม่จะบอกให้ฟังนะ การที่จับเงินกลางอากาศไม่ใช่อยู่เฉยๆมาจับเงินกลางอากาศได้เราต้องลงมือทำงานทำงานนั่นหมายถึงเราต้องมาสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูตี้180 บาท แล้วจะมีแบบฟอร์มให้เราไปศึกษาในนั้นจะมีเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องการทำงานมีหมดเลยแล้วเราไปศึกษาดู เมื่อศึกษาดูแล้วเนี่ย เราก็ จะได้รู้ว่าทำยังไงแม่มีวิธีการมาบอก นะคะเราจะเปลี่ยนงานที่ทำเครือข่ายรูปแบบเดิมๆอยู่เนี่ย มาทำผ่านโซเชียล ในทุกแพลตฟอร์มสะดวกไม่เสียเวลาท่านใดสนใจสมัครร่วมทีมกับเราเรามี admin ที่คอยช่วย support และสอนงานให้ทุกท่านจนเป็นเลยนะคะขอบคุณค่ะ